นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพระหูชนะพระวันตุเม ณชาลีติฉ <appear> ิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถ <appear> ุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรตุวันนมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรตุวันนมามาโพชนะมามา วัตถุวัฏถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีนาชาลีติฉิมพาลีจำมหาเถโรตุวันนมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมี นาชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามา มหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโพชนะมามา วัตถุวัฏถามามาพรลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏามามาพรลาพลังมามาโพคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถฐามามาพลลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาพลลังมามาโภคะมามา มหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันต oh ุเมณชาลีต ah ิฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนมามาโพชนะมามาวัตถุวัตถามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนมามาโพชนะมามา วัตถุวัตถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีนาชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถรโรตุวันนะมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุม <années> ี <BA> <poco> <Competition zy men> นาชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามา มหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโพชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณนมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณ wow 네มามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโพ sensor, มามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนมามาโพชนะมามา วัตถุวัฏถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีนาชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถรตุวันนมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมี นาชาลีติจิมพาลีจะ <IS, S 1> มหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามามพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนา,าพระวันตุเมนาชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโภชนะมามาวัตถุวัถถามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโภชนะมามา วัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาราพโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีณชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนะมามาโพชนะมามา วัตถุวัฏถามามาพระลาพลังาม,าามามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมีนาชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถรตุวันนะมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏามามา,รา,มาพระลาพลังามามาโพคะมามามหาลาโพามามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุมี นาชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันณมามาโพชนะมามา วัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาราพโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามา,า,า,ม,า,ม,ามหาราพโพมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามา พระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีต euh ิฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันนมามาโพชนะมามาวัตถุวัตถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโร ตุวันนมามาโภชนะมามาวัตถุวัถถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจจมหาเถโรตุวันนมามาโภชนะมามาวัตถุวัถถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติจิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามา พระลาพลังมามาโพคะมามามหา,าลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา,า,มา,มา,มาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาพโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรตุวันณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มรหรา,าโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุ